สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปอยุธยากันนะคะมาขึ้นรถไฟที่หัวลำโพงนะคะ
เรา ส่วน
ใครจะขึ้นรถไฟที่กรุงเทพอภิวัฒน์ก็ได้นะคะเวลาออกจะไม่เหมือนกันนะ
แต่ รถไฟ
ออก9โมงครึ่งถึงอยุธยา 11โมง27 ใช้เวลาการเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะค่าตั๋วที่ขึ้นจากหัวลำโพง
ราคา
15 บาทค่ะอยุธยาแล้วจะมีร้านเช่ารถเต็มไปหมดนะคะ
พอถึง
หน้าสถานีรถไฟเลยหรือใครจะเรียกตุกตุกแถวนั้นก็ได้นะเราข้ามฝั่ง
หรือ ส่วน
10 บาทนะคะ เพื่อที่จะมาขึ้นตุกตุกแถวนี้เอาจริงๆ
แต่
ถ้าขึ้นหน้าสถานีราคาก็พอๆกันนะที่เรามานะคะ
ที่แรก
คือเรือนมายุราของที่นี่นะคะ
วิว
ก็จะเห็นวัดชัยเลยนะถึงประมาณเที่ยงนะทุกคนแดดร้อนมากอยู่คาเฟ่นานหน่อยนะคะพักผ่อนเสร็จนะคะ
เรา ก็เลย พอเรา
แล้วก็เดินเข้ามาวัดชัยนะคะ เสียค่าเข้าคนละ 10 บาทค่ะที่สองนะคะก็คือมงคลบพิตรชื่อวัดผิดก็ขออภัยด้วยนะคะนี้ก็เก่านะคะ
วัด ถ้าเรียก วัด
บูรณะมาเหมือนกัน ที่วัดนี้ก็ทำบุญใส่ปัจจัยได้นะคะข้างๆก็จะเป็นวัดศรีสรรเพชญนะคะ
ส่วน
แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยลืมที่
มาวัด
3 กันนะคะ วัดราชบูรณะเดิมเลยค่ะ
เหมือน
ค่าเข้า 10 บาท
แนะนำ
ว่าให้หยิบร่มที่เขาวางไว้นะคะ สามารถใช้ได้นะทุกคนที่เป็นยาดมตาโป๊ยเซียนแรงมากจะเป็นลมทุกคนตอนแรกจะถ่ายวิวนะ
แดด ตอน
แต่เหมือนนกมันจะแย่งซีนไปนิดนึงก็ไปต่อวัดที่
แล้ว
4 นะคะ คือวัดมหาธาตุที่ลิซ่ามานะคะ
ค่า
เข้าของที่นี่ก็ 10 บาทเหมือนเดิมนะทุกคนที่เรามาครบแล้วนะคะ
วัด
เราก็เลยจะไปต่อกันที่คาเฟ่ไซยามะนะ แต่ก่อนที่จะไปนะคะ เราให้พี่เขาแวะที่ร้านสายไหมนะทุกคนร้านนี้อร่อยมากก็จะอยู่คาเฟ่ไซยามะนะคะ
เรา
ประมาณ 1 ชั่วโมง ก่อนที่เราจะไปสถานีรถไฟกันนะค่าน้ำเริ่มต้นแก้วละ
ราคา
115 นะคะ แต่ขนมอันนี้ประมาณ100 นิดๆที่เราไปเป็นวันอาทิตย์นะทุกคน
วัน
คนเยอะมากค่ะที่นั่งลำบากอยู่นะช่วงนี้ประมาณบ่าย
ช่วง
3แดดไม่ค่อยสวยนะ เราไปถ่ายวิวแล้วไม่ได้เลย
เดี๋ยวบอก
ราคาตุกๆก่อนนะคะ ตุกๆชั่วโมงละ 100 นะคะชั่วโมงพี่เขาลดให้เหลือ
4
350 ต่อคนนะทุกคนขากลับพี่เขาก็เลยไปส่งถึงสถานีรถไฟเลยนะถ้าอยากรู้ละเอียดกว่านี้เราลงเป็นรูปภาพไว้ให้แล้วนะคะ
ค่ะ ถ้าใคร
ในโปรไฟล์เราเลยขากลับเราจองในแอปรถไฟก่อน
ส่วน
2 ชั่วโมงนะทุกคนเพื่อจะได้ไม่ยืนนะคะโอกาสหน้าเราจะไปจังหวัดไหนอย่าลืมติดตามกันนะ
เดี๋ยว